กลับมาที่เบรกสุดท้ายแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าพวกหนูนี่มีเกมสนุกสนุกมาให้พี่ๆได้เล่นกัน นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า PAiNTG Challenge Who is the most นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะยากสำหรับพี่ๆ เพราะว่ารู้จักกันมานานแล้ว นั่นก็คือเกมใครจุดๆๆที่สุดนะคะ ถ้ารู้สึกว่าใครที่สุดในเรื่องไหนเนี่ยให้ชี้ไปที่คนนั้นได้เลยโดยพี่ๆเนี่ยมีเวลาแค่3
ได้
วินาที
ขายเพื่อนเริ่ม
ก็คือเดี๋ยวหนูจะนับ 1 2 3 แล้วพี่ๆก็ชี้เลยนะคะ บอกเลยว่าต้องตั้งสติคือต้องชี้พร้อมกันเท่านั้น
ใช่
ได้เลยทุกคนจะได้รู้ความลับของ PAiNTG
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมมากค่ะ
ก็ไปเริ่มกันเลย
ใครกินเก่งที่สุดคะ
3 2 1อุ้ยเป็นเอกฉันท์
ไม่มีโอกาสได้ไปชี้คนอื่นด้วย
เอ้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้ชี้ขนาดนี้แล้วหนู
โอ้
ที่จับตะเกียบอยู่หม้อชาบูคนสุดท้าย
แล้วมีเคล็ดลับอะไรไหมคะ กินเก่งขนาดนี้แต่ตัวยังแบบนิดนึงอยู่เลยตัวจิ๋ว
เอ้ย ก็มีเคล็ดลับก็ เวลาหิวใช่ไหมคะ ก็พยายามกินน้ำเยอะๆ ใช่แบบว่าหลังๆ ก็รู้สึกได้ว่าตัวเองก็กินเยอะเหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบพยายามจะกินน้ำให้มันแบบไปเติมเต็มกระเพาะให้มันอิ่ม ใช่ <laughs> นั่นแหละค่ะ
ต่อไปนะคะ ใครนอนเก่งที่สุดคะ3 2 1
รู้ตัวด้วย
เราชี้ตัวเองด้วย
ที่จริง
คนเป็นเอกฉันท์
ที่จริงแอบไล่เลี่ยกันนะ แต่ว่าคนเนี้ยจะโนหนึ่ง
อ๋อ
เราจะไล่ลงมาน
อนทุกที่ได้เลยไหมคะ
ใช่หนูแบบทางง่วงก็นอน
ไม่เชิงว่านอนได้ทุกที่แต่ถ้าพอได้นอนแล้วปุ๊บข้ามวันข้ามคืน
ใช่พี่จะมีนอนยาวมาก
โทรไปไม่ตอบไลน์ไปไม่ตอบ รู้ได้เลยว่าเขานอนอยู่
นอน
ใช่
ไลน์หายไปคือหลับแน่ ๆ เลย
ใช่ค่ะ
คือเรารู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนขี้เศร้า
ใช่ค่ะแบบเหมือนเป็นคนหมดพลังง่ายอะค่ะ แล้วฟื้นฟูด้วยการนอนมันก็เลยจะนอนกันไปเยอะหน่อย
ไม่หน่อย
ต่อไปคำถามนี้ ใคร energy เยอะที่สุดคะ
3 2 1อ่ะ
อุ้ยยากอ่ะ
เหมือนกันแล้ว
เอกฉันท์
เอกฉันท์
เอกฉันท์ energy เยอะในที่นี้หมายถึงว่าแบบเวลาทำงานก็คือจะไม่มีแบบ โอ๊ยเหนื่อยจังไม่เอาแล้วอย่างนี้เลยไหมคะ
ก็มีเหนื่อยบ้างค่ะ แต่ว่าก็จะพยายาม boost ทุกคน boost ตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่ค่ะ
ใช่พี่ยูจินจะเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเลย แบบว่า
จะชอบ
ใช่ก่อนรายการก็ตลอดเวลา
แต่อย่างที่บอกว่าตอนแรกอยู่ดีๆน้องก็เต้นขึ้นมาอะไรแบบนี้ แล้วก็น้องจะชอบฉีดยาเพื่อนๆค่ะ ประมาณว่า
ใช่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 
พูดความจริงทั้งนั้น
แบบรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยยูจินวันนี้พี่สวยหรือเปล่า พี่สวยมาก พี่สวยที่สุด
เป็นแบบนี้เลย
จริงไงจริงไม่เคยพูดไม่เคยฉีดยาใคร
เอาไปค่ะ ใครขี้บ่นที่สุดคะ3 2 1
หุย
เริ่มไม่เป็นเอกฉันท์
จิ้มตัวเองด้วยนะ ตัวจิ้มตัวเองด้วย
ทำไมเขาถึงเป็นคนที่ขี้บ่นที่สุดล่ะคะ
ไม่เชิงบ่นนะคะแต่ว่าเจมมี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บรายละเอียด
ใช่
ของทุกคนไม่ว่าจะงานหรือว่าแต่แม้แต่แต่ละคนที่แบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบเจมมี่ก็จะคอยมาเตือนว่าแบบเอออย่างเงี้ยแบบพี่ว่ามันไม่ดีนะเอออะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างงี้จะดีกว่า เพราะว่าคนฟังคนอื่นมองเข้ามาเหมือนแบบหวังดีมากกว่าก็เลยแบบว่าเตือนค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครเหมือนแม่ในวงมากที่สุดคะ พร้อมไหมคะ
3 2 1อ้าวอ้าวเริ่มหลายคน
ใครเยอะสุดอะ
จิ้มใครบ้าง
ทำไมทุกคนดูมีฟิลเตอร์คุณแม่อยู่ในตัวเหรอ
แอบมาทางนี้เยอะสุด
แอบ
แอบมาทางนี้เยอะสุดหรือเปล่านี่ใช่ไหม
โอ้โห
ทุกคนเป็นแม่กันเลยทำไมล่ะคะ
ลองพูดกันทีละคนเลย
แม่ในทุกคน
ถ้าของหนูหนูเลือกเป็นพี่โพลีนกับพี่มิลาใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเป็นพี่สาวเป็นพี่ใหญ่สองคนในวงเขาจะคนนี้ก็เป็น leader แล้วนี่ก็เป็นพี่ใหญ่เขาจะมีหน้าที่ดูแลน้องๆค่ะ แต่ในบางครั้งน้องๆเป็นคนดูแลเขาค่ะ
ทุกคนคะเลี้ยงพี่เหนื่อยมากค่ะ บอกจริงๆเอาไม่เหนื่อยรักพี่ที่สุด
เหนื่อยเหรอ ไม่จะบอกว่าถ้าเหนื่อยก็ไม่เป็นไรเลี้ยงต่อไป
โอเคขอบคุณมาก
โอเค ไปต่อกันเลยนะคะ ใครขี้ลืมที่สุดในวงคะ3 2 1
ใคร
ใครใครคนนี้มีคนนี้
ดูจะขี้ลืมทุกคนนะคะ
ทุกคน
ในที่นี้หมายถึงลืมอะไรคะ ลืมเนื้อร้องลืมท่าลืมของ
จะเป็นลืมของ
เนื้อร้องก็มีค่ะ
คนนี้ชอบลืมของแบบว่าสมมติหิ้วกระเป๋าไปทำงานที่ใดที่หนึ่งแล้ว พอทำงานเสร็จปุ๊บเดินออกมาปุ๊บเดินออกมาตัวเปล่าเลย ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ก็คือวางปุ๊บคือวางเลย
อุ้ยแต่เธอก็ว่าเขาไม่ได้เต็มปากนะเพราะเธอเองก็
เธอก็วางกระเป๋าทิ้งไปทั่วเหมือนกัน
ถ้าว่าใครไม่ได้นะ เพราะเธอก็เป็นเหมือนกัน
ใช่
ใช่เอ็มก็เป็น
อ้าว
สรุปว่าเป็นกันหมดทุกคน
ใช่แต่ว่าพี่ยูจินลืมกุญแจห้องบ่อยมากเลยนะคะ
ใช่ อันนี้จริง
ชอบขังตัวเองไว้นอกห้องประมาณ 30 รอบแล้ว
ต่อไปนะคะ ใครช้อปปิ้งเก่งที่สุดในกลุ่มค่ะ
3 2 1อ้าวเอกฉันท์เรียบร้อย
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ไม่มีแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น หมายถึงว่าส่วนใหญ่เป็นแบบ
ไม่จริง
12 12
โอ้โห
ไม่
ยอมรับก็ได้ค่ะไม่แก้ตัวก็ได้ค่ะ
อุ๊ยหนูอยากเล่า moment พี่ BM unbox ของเยอะมากตอนไปบ้านพี่ BM พี่ BM แบบเอาของมาเต็มเลยแล้วแบบ unbox ของเยอะมาก
นี่
หนูดู
ทุกคนน่าจะเข้าใจมันเพิ่งผ่าน 12 12 มา
ใช่ทุกครั้งเวลาเรามาซ้อมมาเจอกันนะคะเราจะได้ยิน topic เขาพูดว่าเพิ่งไป F สิ่งนี้มาตลอด
ใช่
แต่ว่ามันเป็นการฮิวตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
Shopping therapy
แล้วก็พอได้ของมาแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆ ทุกคนใช้ด้วย
ต่อไปเลยแล้วกันค่ะ ใครขี้อ้อนที่สุดในวงคะ3 2 1
ไปทางนู้นเยอะกว่า
ไม่รู้จะเป็น
ชี้ตัวเองเลยครับ ชี้ตัวเองเลยครับ
นะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเราคะ
อุ้ยทำไมถึงเป็นหนูเหรอ
เป็นแบบเป็นมักเน่ด้วยหรือเปล่าเลยมีความแบบ
เอ้ยก็แบบว่าอยากแบบว่าไปแบบเกาะเกาะพี่ๆ
ใช่
ใช่ก็แบบจะเป็นสายแบบว่าตามตามพี่ๆค่ะ ก็เลยแบบว่าอาจจะดูขี้อ้อน
ก็คือเวนิกาเขาจะมีแบบเวลาจะขึ้นงานอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเดินไปหาทุกคนว่าขอกอดหน่อยก็คือเขาจะกอดทุกคนเลย
เขาติด skinship ด้วย
ลองอ้อนให้ดูสักคนหนึ่งได้ไหมคะ
ดีนะข้างๆเป็นดีเลีย
เขินอ่ะ
ลองอ้อนพี่เจมี่ดูไหม
ลอง
พี่เจมี่ ไม่รู้
เป็นหลักฐานไหมคะถ่ายทันไหมคะ
หลักฐานหลักฐาน
มีคำถามใครมือหนักที่สุดในวงไหมคะ
จะเอกฉันท์นะคะ
สุด
คำถามต่อไปนะคะ ใครอองที่สุดในกลุ่มคะ
โอ้ทุกคนเตรียมมือ
2 1 เหมือนทุกคนรู้กันแล้ว
ทำไมคะทำไม
เขาเป็นคนโหลดช้า เป็นคนแบบถ้ามีกราฟิกจะขึ้นเลยตรงนี้ว่าเป็นเครื่องหมายโหลดอยู่ข้างบนตลอดเวลา ดีใช่ไหม
คือเหมือน delay ไปนิดนึงช้ากว่า
ใช่แบบเขาคุยกันเรื่องนี้จบแล้วผ่านไปประมาณ 2 นาทีเขาถามคำถามเดิม
เพิ่งมา
เยอะนานไปไหม2 นาที
เรื่องจริงนานแก
เป็นแบบนั้น
ไม่จริงนะคะ อันนี้
เคย
ก็จบไปแล้วนะคะเกมของเราวันนี้ก็คือสนุกมากๆกับพี่ๆ joy มากหนูแบบ happy มากที่ได้ฟังเพลงนี่นายสดๆ คือ happy สุดๆ ก็ก่อนจะจบรายการก็ให้พี่ๆฝากผลงานกันหน่อยค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราก่อนนะคะ จะมี 4 ช่องทางก็คือ Instagram Facebook TikTok แล้วก็ X ค่ะ ชื่อว่า paint.g_official ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เพลงนี่นาย for sure นะคะ อยู่ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม แล้วฝากทุกคนไปฟังกันได้นะคะ รวมถึงไปดู MV ของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube Channel Plengthaiirecords ค่ะ เพลงไทยมี I 2 ตัว เย้
ก็ต้องขอบคุณสาวๆ อีกรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็เวลาของเราในวันนี้เนี่ยก็ได้หมดลงแล้วค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามรายการ idol chitchat นะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปพูดคุยกับแขกรับเชิญแบบ Exclusive สุดๆ ค่ะ แถมยังมีโชว์พิเศษปังๆ มาฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ทุกวันพฤหัสนะคะ6โมงเย็นถึง2ทุ่มกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทางช่อง AIS Play นะคะ กด 202 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีย้อนหลังแล้วค่ะ ทางช่อง YouTube Mono29Musicstation ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรากับสาวๆ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย นี่นายมีใครตรงนั้นหรือเปล่า